รักได้แต่ให้พอดี เปิดห้าวีรกรรมสุดแสบของแฟนคลับที่คนดังรับไม่ได้ การมีแฟนคลับที่รักและชื่นชอบนั้นเป็นเรื่องที่เหล่าดาราดังนั้นต้องการกันอยู่แล้ว แต่บางครั้งการรักและการชื่นชอบมากเกินไป จนทำให้ศิลปินนั้นเกิดความอึดอัดใจ แบบนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นัก แต่วีรกรรมของเหล่าแฟนคลับแบบไหนที่เหล่าดาราดังเอือมกันแบบสุดๆกันบ้างนั้น มารับชมกันเลยจ้า อันดับ ห้า ญาญ่าอุรัสยา นางเอกสาวที่เคยเจอวีรกรรมสุดแสบของแฟนคลับ จนทำให้เจ้าตัวนั้นต้องเจ็บตัวมาแล้ว เมื่อสาวยาย่าได้ไปจำหน่ายของที่ระลึก เพื่อนำรายได้ไปร่วมทำบุญในงานกฐิน รวมกับหวานใจอย่างหนุ่มณเดชน์ ซึ่งในระหว่างนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่สาวยาย่านั้น ถึงกับร้องเสียงหลงออกมาด้วยความตกใจ แล้วก็เจ็บอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อถูกแฟนคลับรุ่นใหญ่กระชากแขนอย่างแรง เพื่อขอเซลฟี่กับเจ้าตัว ก่อนที่การ์ดจะเข้ามากันผู้หญิงรายดังกล่าวออกไป ซึ่งถือได้ว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำจริงๆค่ะ อันดับ สี่ The Toys นักร้องหนุ่มสุดฮอตที่เคยเจอวีรกรรมแสบๆของแฟนคลับเช่นเดียวกัน เมื่อถูกแฟนเพลงที่เข้ามาชมคอนเสิร์ตบุกขึ้นเวทีล็อกคอจนหายใจแทบไม่ออก พร้อมกับยื่นแก้วน้ำให้ดื่ม ทำให้นักร้องหนุ่มนั้นถึงขั้นต้องทิ้งกีตาร์แล้วลงจากเวทีไป ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็กลายเป็นเรื่องที่ฮือฮาอยู่พักใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมากล่าวว่าก็พอเข้าใจเพราะวัฒนธรรมการชอบดนตรีของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน แต่เราก็ควรจะรู้กันอยู่แล้วว่าไม่ควรไปยุ่งกับเวลางานของใคร เพราะเป็นวัฒนธรรมของการเป็นผู้ใหญ่นั่นเอง อันดับ สาม บีน้ำทิพย์ นางเอกสาวสวยที่ก็เคยเดือดแบบสุดๆ ถึงขนาดอัพข้อความลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พอทนกับพฤติกรรมของแฟนคลับบางรายไม่ไหว เมื่อเจ้าตัวนั้นถูกแฟนคลับคลั่งรัก นำที่อยู่ชื่อคอนโดและเลขบัตรประชาชน ไปเผยแพร่ในที่สาธารณะ ซึ่งทำให้สาวบีนั้นอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นอันตรายได้จึงทำให้สาวบีนั้นนำเรื่องนี้เข้าแจ้งความเลยทีเดียว ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้สาวบีนั้นได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับเป็นจำนวนมากเลยล่ะจ้า อันดับ สอง โดนัทคณานัท เน็ตไอดอลสาวสวยที่ก็สุดทนกับพฤติกรรมของแฟนคลับรายหนึ่งมาตลอดหลายสิบปี โดยเธอนั้นได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวว่า เธอกำลังถูกชายคนหนึ่งได้สร้าง Facebook ขึ้นมาหลายสิบแอคเคาท์ จากนั้นก็โพสต์หาเธอในเชิงคุกคาม และมีการข่มขู่อยู่หลายครั้ง จนหลายๆคนนั้นแนะนำให้เจ้าตัวแจ้งความเอาผิดกับชายรายดังกล่าวเป็นจำนวนมาก เพราะถ้าปล่อยไว้ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อสาวโดนัทได้นั่นเอง อันดับหนึ่ง เป๊กผลิตโชค นักร้องหนุ่มที่ก็ไม่ไหวเจอแฟนคลับสุดแสบที่เจ้าตัวนั้นแทบจะรับไม่ได้ เนื่องจากที่มีบุคคลที่คลั่งไคล้หนุ่มเป๊กอย่างหนัก ที่ทวิตไปในเชิงตัดพ้อ และส่อไปในทางที่ข่มขู่เอาชีวิต จนทำให้ผู้จัดการส่วนตัวถึงกับต้องประกาศห้ามรับของจากแฟนคลับ และคนแปลกหน้าในช่วงนั้นเป็นอันขาด แต่ถึงอย่างไรหนุ่มเป๊กก็ไม่ได้แจ้งความเอาผิดอะไรกับแฟนคลับรายดังกล่าว เพราะเจ้าตัวก็ได้รับการปกป้องจากครอบครัวและแฟนคลับอีกมากมายเลยทีเดียวล่ะค่ะ